ถึงแล้วนะครับสถานีรถไฟโลซานนะครับ ก็เรามาจุดต่อรถอีกทีนึงนะครับ ก็สถานีปลายทางก็คือรถไฟคันนี้จะไปที่ลูแซนนะครับ ลูเซิร์นแต่ว่าเราจะไปต่อที่เมือง เบิร์นนะครับ เมืองหลวงนะครับ เมืองแบร์นนะครับ ภาษาฝรั่งเศสรถไฟมาแล้วนะครับ ต่อเวลาไม่นานมาก เป็นรถไฟมีชั้นสองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถกัน ต่อรถก็สะดวกสบายนะครับ อ่าตู้สุดท้ายพอดีเลย รถไฟคันนี้จะไปจอดที่เมืองฟรีบูร์กนะครับ โคมองฟรีบูร์ก นี่นะครับ โคมองฟรีบูร์กเมืองเบิร์นนะครับ เวลาขึ้นก็ระวังรูเหมือนกันนะครับ รูลึกมาก ขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้เป็นที่จอดรถจักรยานนะครับ รถไฟคันนี้เป็น Family Zone นะครับ อาจจะมีเด็กๆขึ้นมาก็ได้นะครับ เข้าไปดูขบวนตู้รถไฟกันเลย